ทีมนักวิจัยประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนเนื้อไม้ให้แข็งกว่าเหล็กกล้า โดยเรียกมันว่า Hardened Wood ซึ่งทีมวิจัยเคลมว่าวัสดุใหม่นี้แข็งแรงกว่าเหล็กธรรมดาถึง 23 เท่านะคะ ส่วนกระบวนการผลิตก็ไม่แพงและก็ใช้แทนเหล็กได้อย่างดีเลยค่ะ โดยตัวอย่างของการนำ Hardened Wood ที่นักวิจัยเอามาโชว์ จะมี 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. มีดที่คมกริบจนสามารถตัดสเต็กเนื้อเหนียวๆได้สบายเลยละค่ะ และ 2 ก็คือตะปูไม้ที่ตอกทะลุไม้อัด 3 ชั้นได้ที่สำคัญ มันจะไม่เกิดสนิมเหมือนเหล็กกล้าด้วยนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมไม้ถึงได้แข็งกว่าเหล็กได้ขนาดนี้ เต้งลี่หนึ่งในสมาชิกทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยแมริแลนด์ ทีมผู้สร้างก็บอกว่าปกติแล้วเนื้อไม้เนี่ยนะคะจะประกอบด้วยเซลลูโลส ซึ่งเป็นสารที่มีความแข็งแรงพอๆกับเซรามิกแล้วก็โลหะค่ะ อย่างไรก็ตามในเนื้อไม้ไม่ได้มีแต่เซลลูโลสเพียงอย่างเดียว แต่ว่ายังมีสารจำพวกเฮมิเซลลูโลสและลิกนินอีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้มีความเปราะบางกว่าทำให้เนื้อไม้นั้นมีความเปราะบางตามไปด้วย ดังนั้นการสร้าง Hardened Wood จึงเป็นการกำจัดส่วนประกอบที่ทำให้ไม้เกิดความเปราะบางออก ด้วยการใช้แรงกดและเพิ่มอุณหภูมิ เพื่อรีดน้ำส่วนเกินออก เพื่อให้เนื้อไม้แห้งแล้วก็แข็งแรงอัดแน่นไปด้วยเซลลูโลส เท่านี้เราก็จะได้ไม้ที่แข็งแรงมากพอที่จะนำไปประยุกต์ใช้สร้างอุปกรณ์ หรือเครื่องมืออื่นๆ แทนเหล็กกล้าได้แล้วค่ะ ซึ่งในอนาคตทีมวิจัยคาดว่า วัสดุชิ้นนี้จะถูกนำไปใช้งานอย่างแพร่หลายมากขึ้น ด้วยราคาที่ถูกกว่าเหล็กกล้านั่นเองสำหรับเป้าหมายต่อไปทีมวิจัยหวังว่าจะพัฒนา Hardened Wood นี้ให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากขึ้น และจะนำกระบวนการสร้างของมันไปต่อยอดงานวิจัยเป็นผลงานใหม่ๆ เพื่อช่วยรักษาธรรมชาติต่อไปค่ะ